ขนลุก คำเตือนจากเบื้องบน หลวงปู่เตือนศิษย์ เตรียมตัวรับมือ สิ่งที่ไม่เคยเกิดก็จะเกิด ผู้คนล้มหายจำนวนมาก คำทำนายเริ่มปรากฏให้เห็นทุกอย่างแล้ว ตั้งแต่ปีที่แล้ว อาตมาได้บันทึก เรื่องราวเหตุการณ์โดยรวมที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตไว้ ซึ่งส่วนใหญ่ สิ่งที่กังวลได้ทยอยเกิดขึ้น แม้กระทั่งช่วงสนทนาธรรม หลังสอนกรรมฐานทุกครั้ง ที่บ้านสุมโน ก็จะมีการกล่าวเตือน ถึงสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น เพื่อให้ลูกศิษย์ได้เตรียมตัวกัน หรือในช่วงสวดมนต์ข้ามปีที่ผ่านมา อาตมาก็บอกคร่าวๆของปีหน้าไว้บ้างแล้ว เท่ากับว่ามีการบอกเตือนเป็นระยะระยะ ให้ระวังตัวและพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันเสมอ มาถึงเดือนกุมภาพันธ์ 65 ใจว่าจะไม่บันทึกไว้ เนื่องจากพูดมาโดยตลอดแล้ว และสุขภาพไม่ค่อยดี แต่ก็อดห่วงญาติโยมไม่ได้ เพราะมีหลายคนบ่นว่าไม่เคยได้ยินได้ฟัง พระอาจารย์พูดจากที่ใดเลย จึงตัดสินใจบันทึกผ่านช่องทางนี้ไว้ เพื่อจะเป็นประโยชน์ ปี 2565 นี้ ทุกอย่างยังเกิดเป็นกลุ่ม เป็นหมู่ จะทำดีก็ต้องทำเป็นกลุ่ม จะทำชั่วก็เริ่มเห็นกันทำเป็นกลุ่ม เป็นขบวนการ ทุกอย่างยังต้องอิงกับจำนวนคน สังเกตได้ง่ายๆ เช่น การนิยมพลังจากโซเชียล เป็นต้นว่ายอดไลค์ยอดแชร์ ยอด follow สิ่งเหล่านี้เริ่มมีอิทธิพล และส่งผลได้จริง ดังนั้น ถ้าจะทำดีต้องสามัคคีกันทำ เพื่อให้เกิดเป็นกลุ่มพลังงานด้านบวก ไว้ต้านกับพลังงานด้านลบ ที่มีความหนาแน่นเช่นกัน การตายก็จะเป็นกลุ่มเป็นหมู่เสียมาก ปีนี้ข้าราชการทหาร ตำรวจ พระ ครู จะวุ่นวาย และเป็นปีที่ต้องชั่งน้ำหนักระหว่างของเก่าและของใหม่ เพื่อหาตรงกลางให้ได้ เช่นเรื่องของความคิด ความเชื่อ ค่านิยม ขนบธรรมเนียมประเพณี โบราณกับแนวคิดสมัยใหม่ คนรุ่นใหม่อาจเห็นต่างมากขึ้น จนกรุไม่กลับ สิ่งที่โบราณทำดีแล้ว ก็จะถูกคนรุ่นใหม่เหยียดหยาม มองข้าม ไม่เห็นความสำคัญอีกต่อไป จากสุดๆเล็กๆ จะกลายเป็นรอยร้าวใหญ่ จากที่ไม่เคยมีปัญหา จะกลายเป็นปัญหาได้ ครอบครัวจะแตกแยก ขาดความอบอุ่น ทำให้เด็กมีปัญหามากขึ้น การศึกษามีช่องโหว่อย่างรุนแรง หรือจะถอยหลัง ไม่ใส่ใจหรือไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ของตน ใช้ชีวิตประมาท ฉาบฉวย มักง่าย และไม่คำนึงถึงอนาคตนัก ส่วนที่ดียังมีอยู่มาก แต่จะแยกน้ำแยกเนื้อกันชัดเจน สิ่งที่อาตมาเป็นห่วงที่สุด คือเรื่องของการทำอนันตริยกรรม จะพบบ่อยขึ้น ไม่ใช่แค่นั้น การปรามาสพระพุทธศาสนา พระธรรม พระสงฆ์ ก็จะหนักหนา รวมถึงการดูหมิ่นครูบาอาจารย์ หรือแม้แต่บุรพกษัตริย์ พระและครูจะถูกด้อยค่าลง ส่วนใหญ่มาจากการไม่ยอมรับกันทางความคิด เนื่องจากระบบการศึกษา การขาดสติไตร่ตรอง ข้อเท็จจริง ด้วยการเสพติดสื่อโซเชียลอย่างเดียว โดยไม่พิจารณาให้ดี สิ่งเหล่านี้จะทำให้แผ่นดินแย่ลง และจะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาสู่ประเทศได้ โดยเฉพาะเรื่องของภัยพิบัติ ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ทุกมุมโลก อยากจะบอกว่า ตอนนี้เปลือกโลกร้าวหมดแล้ว และพร้อมจะเกิดเหตุไม่คาดฝันได้เสมอ จะเป็นเปลือกส่วนไหน อยู่บนบก หรือใต้น้ำก็ตาม เมื่อมันร้าว มันก็สามารถสร้างภัยได้ทางนั้น เช่นการระเบิดของภูเขาไฟ มันจะเกิดขึ้นทั้งบนบกและในน้ำ ดินยุบ ดินสไลด์ คล้ายกับธรณีสูบ ภูมิอากาศวิปริต เข้าขั้นสาหัสทั่วโลก ซึ่งมนุษย์ทุกคนต่างต้องเผชิญ คนจะร้อนตายและหนาวตาย อะไรที่ไม่เคยเกิดก็จะเกิด อะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะเห็น ปีนี้ท่านเตือนว่า ภัยจะเกิดจากธาตุในโลกแปรปรวน จะเริ่มเห็นจริงอย่างที่ท่านบอก ท่านจึงบอกให้บวงสรวงแม่ห้าธาตุตั้งแต่ต้นปีเลย ซึ่งปกติมักจะเป็นช่วงปลายปี แสดงว่าปีนี้ไม่ธรรมดา โดยให้บวงสรวงในวันไหว้ครู ส่วนแม่ธาตุที่มีอิทธิพลสูงสุด คือน้ำ น้ำจะสร้างความวิบัติอย่างที่สุด ให้แก่ทุกพื้นที่ ที่ใดอยากได้จะไม่มี ที่ใดไม่ต้องการน้ำ น้ำจะไปเยือนจนเหลือล้น ส่วนไฟก็ยังทำหน้าที่ต่อไป ไม่หยุด ส่วนลมจะเกิดขึ้นหนักกว่าเดิม ในหลายพื้นที่พร้อมกัน และเข้าเป็นกำลังกับน้ำ เพื่อละลายดิน สร้างความเสียหายอย่างหนักสลับกันไปทั่วทุกมุมโลก ในวันหนึ่ง เราอาจเจอหลายฤดูจนงง แต่เมื่อธาตุแปรปรวนขนาดนี้ ระบบนิเวศจะแปรปรวนทั้งระบบ ทำให้ข้าวยากหมากแพง และแมลงจะเข้ามามีส่วนซ้ำเติม ในเรื่องของการเกษตร และการเป็นพาหะนำโรคต่างๆ รวมๆแล้ว ในช่วงต้นปี เราต้องรับผลจากแผลใหญ่ที่เรื้อรังมาจากปีก่อนๆ ทุกอย่างที่เป็นปัญหาของปีที่แล้ว จะมาถึงสุดในปีนี้ ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่อย่างเต็มรูปแบบ พูดได้ว่าหางย่อมฟาดแรง จะมีการบีบคั้น ถึงที่สุดของทุกเรื่อง คนจะตายกันมาก และตายง่ายแบบไม่ทันตั้งตัว จะขาดสติซึมเศร้า ฆ่าตัวตายบ้างฆ่าคนอื่นตายบ้าง คนจะใช้อาวุธกันหนักขึ้น ทั้งมีดทั้งปืนทั้งระเบิด มีให้เห็นไม่เว้นวัน แม้แต่การที่มนุษย์ห้ำหั่นประหารกันเอง เครื่องบินจะตก เรือจะล่ม สิ่งเสพติดจะมีมากโข ขโมยจะชุกชุม เรื่องนี้เคยพูดไว้นานแล้ว สงครามที่เกิดขึ้น ผลประโยชน์เป็นหลัก ทั้งระดับโลกหรือแม้แต่ระดับประเทศ เศรษฐกิจจะย่ำแย่ เราจะได้เห็นคนล้มตาย หรือองค์กรที่ต้องล้มกระดาน แบบไม่มีบอกกล่าวล่วงหน้า สิ่งที่พระท่านเตือน คือคนจะเขลา ขาดคุณธรรมศีลธรรม ไม่มีการยั้งคิดพิจารณาใดๆ ขาดสติเชื่อง่าย จนเกิดการหลอกลวงกันง่าย ทำให้หลงผิดเข้าใจผิด อยากเสริมว่า อะไรเป็นของไทยเป็นภูมิปัญญาไทย เป็นขนบธรรมเนียมประเพณี หรือวัฒนธรรมไทย ของที่ขึ้นจากแผ่นดินไทย จะเป็นประโยชน์อย่างกว้างขวาง สร้างรายได้อย่างงดงามถ้าคนไทยไม่ปิดกั้น ไม่หลอกลวงกันเอง สิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นทั้งหมดในโลก ส่วนตัวอาตมามองว่า เกิดเพราะการสะสมพลังงานความร้อนในด้านรักโลภโกรธหลงของมนุษย์ ที่มีมากถึงขั้นวิกฤต โลกบอบช้ำ จากการรับพลังงานความร้อนที่ไม่ดีเหล่านี้ของมนุษย์ จนถึงจุดที่เขารับไม่ไหว เราจึงต้องรับผลการกระทำของพวกเราเอง ทางเดียวที่พวกเรา ในฐานะพุทธศาสนิกชนหรือผู้ปฏิบัติธรรมควรทำต่อไป คือละทำชั่ว ทำดี ทำใจให้ผ่องใสเสมอ อย่าปรามาสพระรัตนตรัย คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์แผ่นดินจะเป็นมงคลยิ่ง อาตมามักโปรดพวกเรา ในฐานะนักปฏิบัติว่าเป็นโรงผลิตโอโซน จะมากน้อยขึ้นอยู่ว่า มีส่วนทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น ในเมื่อโลกกำลังได้รับความเดือดร้อน เราก็สร้างความดี โดยเฉพาะการปฏิบัติธรรม ที่เป็นดั่งความร่มเย็นแล้วแผ่ออกไปให้มาก การทำเป็นหมู่คณะ ความร่มเย็นก็ยิ่งมีพลังมาก สามารถซ่อมแซมโลกที่กำลังร้อน ให้เย็นลงได้ ไม่มากก็น้อย อาตมาเชื่อว่าถ้าเราดำรงตนอยู่ในทานศีลภาวนา โดยไม่ประมาท แล้วลงมือปฏิบัติเลย ผลก็เกิดเลยไม่ต้องมานั่งคิดว่า คาดว่าเหมือนคนรู้มาก และไม่ลงมือทำก็เปล่าประโยชน์ ดังนั้นถ้าเราทำดีก็ไม่ต้องอายใคร สามัคคีคือพลังเดี๋ยวก็ผ่านไป ขอให้กำลังใจด้วยความปรารถนาดี